น้องปาล์มคนสวยครับ วันนี้น้องปาล์มอยากทานอะไรสามารถสั่งได้เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะเพราะว่าพี่ ขอดูแลเอง
ขอบคุณนะคะพี่เบนซ์
<laughs> จ้ะ นี่น้อง Come here please.
ครับรับอะไรดีครับ
อ่าน้องปาล์มอยากรับประทานอะไรสามารถสั่งกับน้องเขาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
งั้นหนูเอาข้าวผัดทะเลจานหนึ่งค่ะ
อืม มากับพี่ทั้งทีจะสั่งแค่ข้าวผัดธรรมดาธรรมดาได้อย่างไรให้เกียรติฐานะพี่หน่อยสินะ เอ๊ะไอ้น้องที่ร้านมีอะไร recommendation พ้อง
เออก็ มีทุกอย่างเลยครับ
มีทุกอย่างเลยเหรอ
ก็สิ่งที่ร้านอาหารควรมีที่ร้านก็มีทุกอย่างเลยครับ
อืม งั้นเอา กุ้งมังกรขนาดห้าสิบโลมาตัวหนึ่งมีไหม
มีครับ จะเอาแบบเผาหรือว่าแบบไหนดีครับ
โอ้ กุ้งมังกรห้าสิบโลเหรอคะ หนูยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะพี่เบนหนูอยากกินค่ะ
<laughs> เออ งั้นเอามาตัวหนึ่งแล้วกันแบบเผาก็ได้
เผานะครับ
ครับเออ แล้ว ช้างล่ะมีไหมช้าง
มีครับจะรับเป็นตัวผู้หรือตัวเมียดีครับ
ช้างนะ
มีครับ
เออแล้วคนปกติเขา เขากินอะไรกันนะ
อ่าขอแนะนำเป็นตัวผู้แล้วกันนะครับเพราะตัวเมียเนี่ยหนังจะเหนียวเคี้ยวยากครับ
อ๋อไอ้ตัวผู้มันจะแข็งนะ
อ่าทางเราตุ๋นได้ครับ
อ๋อมันก็จะไม่แข็งเนาะ เออโอเคเออแล้ว จระเข้ล่ะ
มี
จระเข้
มีครับจะเอาแบบเผาเกลือหรือว่าย่างบาร์บีคิวดีครับ
เอาบาร์บีคิวค่ะหนูชอบกินบาร์บีคิวมากเลยอ่ะ
อ่าโอเคครับงั้นเอา บี บี คิว ก็ได้
บาร์บีคิว
อ๋อบาร์บีคิวครับ ถ้างั้นเอา ปลาวาฬอ่ะมีไหมปลาวาฬ
มีครับ
ปลาวาฬสีน้ำเงินก็มี
มีครับ
นี่คุยแล้ว
จะรับเป็นเมนูแบบไหนดีครับ
เออ เออเอาเอาแบบเอาปลาวาฬ ซาซิมิซาซิมิซาซิมิใช่ไหมครับ
โอ้
มีไหมครับ
รสนิยมดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เชฟแล่เป็นชิ้นใหญ่ๆเท่าแผ่นโต๊ะเลยนะครับ
เฮ้ยแต่ละอย่างหนูยังไม่เคยกินมาก่อนเลยอะค่ะพี่เบนเนี่ยใจดีสุดๆไปเลยอะ
จ้ะ
อ๋อแล้ววันนี้เนี่ยทางร้านมีเมนูพิเศษด้วยนะครับรับไหมครับ
เมนูพิเศษเมนูอะไรครับ
ไดโนเสาร์นะครับทีเล็ก รับไหมครับ
ไดโนเสาร์
ครับ
มีด้วยนะครับ
ครับ
โอ้ยพี่เบนหนูอยากกินไดโนเสาร์อะค่ะะ
โอ้ เอองั้น ขายครึ่งตัวไหมครับ
ไม่ได้ครับขายเป็นตัวครับ
อ๋องั้นก็เอามาตัวหนึ่งครับ
ครับแนะนำให้กินเป็นแบบหมูกระทะนะครับเด็ดมากเลยครับ
หมูกระทะ
ครับ
เนื้อไดโนเสาร์กินกับหมูกระทะ
ก็กลายเป็นไดโนเสาร์กระทะ
ครับ
เอ่องั้นขออนุญาตคิดเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับทั้งหมดเป็นแปดร้อยห้าสิบล้านบาทครับ
เท่าไหร่นะครับแปดร้อยห้าสิบล้าน เออ แปดร้อยห้าสิบล้านเออผมว่า พวกผมสั่งเยอะไปหน่อยอ่ะมันแค่สองคนไงเกรงว่าจะทานไม่หมด
อืมผมว่าไม่เยอะนะครับคนรวยๆแบบคุณเนี่ยจ่ายไว้อยู่แล้ว
เอางี้ไหม ข้าวผัดกุ้งจานเท่าไหร่ครับ
จานละแปดสิบครับ
เอาสองจานครับอย่างอื่นไม่เอาละ
ว่าแล้วไงฮะพอเอาเข้าจริงก็ไม่ได้มีตังค์หรอกทำเป็นสั่งแอคสาวแล้วไอ้สร้อยทองไอ้นาฬิกาที่แถมขนมเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกใส่ฮะ
โอ้ยไอพ่อเลี้ยงกระจอก
เฮ้ยน้องปามน้องปามเดี๋ยวก่อนสิกลับมาก่อนกินข้าวก่อนน้องปามกลับมาก่อน ไปน้อง <laughs> พี่ขอเปลี่ยนใจนะเอาข้าวเปล่ามาที่เดียวพอนะน้ำพริกน้ำปลามีไหมไม่เป็นไร เพราะว่าผมมีน้ำพริกจมูกโตนี่น้ำพริกหมูกโตเอามาสองกระปุกใช่กินกับข้าวไงนี่นี่อร่อยมากเลยนะโอ้ล่าสุดนี้นะน้ำพริกหมูโตนี่กินกับอะไรก็อร่อยนะล่าสุดนี่ไปกินกับกิ๊กโอ้นี่เข้าเบ้าหน้าเลย อ๋อเมื่อกี้แค่สั่งเล่นเฉยๆไม่คิดว่าจะมีจริงนะครับ
เออที่ร้านก็ไม่มีหรอกเว้ยใครจะไปมีมาบ้าเปล่าไดโนเสาร์อ่ะ
<laughs> อ้าวนึกว่ามีจริง